มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่รา รสร้อนแรง ชายใด ได้กลืนแก
คุณยายทำอะไรคะ
ง
ให้ฝาช่วยปะ
ไม่ได้
เอา
งานนี้ยายต้องจัดเอง
อืมงั้นคุณยายจัดหนักๆไปเลยนะคะ ฟ้าไม่ได้ทานฝีมือคุณยายมานานแล้วค่ะ
จัดเบาๆก็พอ
อืม
เดี๋ยวพวกเธอจะบ่นเอา
โอ๊ยบ่นอะไรกันนะคะ
อ๋อก็บ่นว่า ฝีมือยายน่ะอร่อยกว่าฝีมือของแม่เธอสิ
แหมคุณยายคะ แหมแต่ก็จริงนะคะ ของก๊อปปี้เหรอคะ จะมาเทียบงานต้นแบบฝีมือคุณยายนะ ไม่มีแม่ครัวคนไหนเทียบได้หรอกค่ะ
โอ้โหเยินยอกันซะเวอร์ไปเลยนี่ ถ้าแม่เธอได้ยินนะเสียใจตายเลยนี่แต่จะพูดไปนะ มันก็ไม่ได้เกินจริงไปสักหน่อยนี่เนาะ
แหม งั้นพี่ฟ้าช่วยนะคะ
เออจ้ะจ้ะ
โอ้โห กลิ่นมัสมั่นหอมจังเลยครับ แล้ววันนี้ทำไมคุณยายถึงบิดมาเข้าครัวเองล่ะครับ
เอ๊ะหรือว่าเป็นวันเกิดคุณตาคะ
ไม่ใช่
อ้าว
งั้นเป็นวันเกิดคุณยายแน่ๆเลย
ผิด
อ๋อต้องเป็นวันครบรอบแต่งงานอะไรอย่างนี้แน่เลย
นี่
อืม
อย่าเดาเลย เดาไปก็ไม่ถูก คือว่านะ
อ้าว
เฮ้ยตายแล้ว
ฮะ
อุ้ยทำไมหั่นแบบนั้นล่ะอุ้ยหั่นแบบนี้ไม่ได้
อ้าว ค่ะ อ้าว
ตาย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 
เออ คุณยายคะมันเดือดแล้วปะคะเดี๋ยวมันมันแบบมัน
หมดกันหมดกัน โอ้ อุ้ยตายละตายละแย่ละแย่ละ
เขาเรียกอะไร เอาเอาเอาผักเอาผักใช่ปะคะ
อุ้ยตายละ เฮ้ย
เอาใส่ก่อนนะโอ้โหขอโทษหกหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
คุณยายคะใส่ผักมาเลยนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ คุณยายคะ
ยโอ้ยโอ้ย
คุณยายเป็นอะไรมากไหมครับ
แม่ว่าแล้ว ฟ้าเข้าครัวทีไรเนี่ยนะ ได้เรื่องทุกที
โอ้ยก็ฟ้าไม่ได้ตั้งใจนี่คะ
โอ้ยอย่าไปว่าฟ้าเลยลูก หลานไม่ได้ตั้งใจ ก็แค่อยากจะช่วยยายทำกับข้าวเท่านั้นแหละ โอ้ย แล้วทีนี้จะทำยังไงต่อไปกันดีล่ะเนี่ย
ก็อยู่เฉยๆ ไม่ต้องขยับแขนไปสักเดือนก็แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวผมเป็นคนป้อนข้าวป้อนยายครับยาย
โอ้ยเดี๋ยวฟ้าช่วยค่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น ที่ยายลงครัวในวันนี้เนี่ย ก็เตรียมซ้อมทำกับข้าวไว้ออกรายการทีวี ครัวไทยไร้เทียมทานตั้งหาก
ฮะ
ตกใจอะไรกัน
เธอน่ะนะ จะไปทำอาหารออกรายการทีวี
ใช่ สุรีน่ะเป็นเพื่อนเก่าฉัน และตอนนี้เขาก็เป็นผู้จัดรายการอาหารทางทีวี แล้วก็รายการเขาเนี่ยจะออกไปถ่ายตามบ้านเพื่อหาสูตรเด็ด เขาก็ติดต่อฉันมาว่าจะขอมาถ่ายทำที่บ้านฉันตอนหนึ่ง แล้วฉันก็รับปากเขาไปเรียบร้อยแล้วด้วย
โดยมียายเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อืมน่าตื่นเต้นนะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ บอกเรื่องเขาไปก่อนเลยครับ จะได้หมดปัญหา
ไม่ได้ บอกเรื่องเขาไปสองทีแล้ว
อ้าว
ก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ย คิวเขาล็อกไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
แล้วเขาจะมาถ่ายวันไหนอะครับ
อาทิตย์นี้
เอ้า
โอ้
ก็อีกไม่กี่วันแล้วนี่คะ อ้าว
จะไปยากอะไรล่ะ เรามีแม่ครัวมือหนึ่ง อยู่ที่นี่ทั้งคน
อะไรนะ
อ๋อมือสองอ่ะ มือสองมือสอง
อ๋อ
แต่ว่างานเนี้ย ดาวคงช่วยอะไรไม่ได้นะคะแม่
เอ้าทำไมอะคะคุณแม่
ทำไม ดาวน้อยใจเหรอ ที่ถูกจับเป็นมือวางอันดับสอง
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะแม่ พอดีที่บริษัทบัญชีของดาวเนี่ยนะคะเขาส่งดาวไปเอ่อสัมมนาระบบบัญชีแบบใหม่อะค่ะเขาเป็นคนส่งดาวไป ดาวก็เลยไม่ว่าง
โอ้ทำไงอ่ะ
โอ้ย
โอ้
แล้วทำไงดีอะทีเนี้ย
ไม่ได้
ฟ้าไปเป็นแม่ครัวกันแล้วกัน
เฮ้ย คุณตาพูดเล่นปะคะเนี่ย
พี่ฟ้างานเนี้ยคงไม่ได้รอเล่นแล้วแหละ
เอ้ย
ใช่ แม่ว่าฟ้านั่นแหละ ต้องเป็นคนไป
โอ้ยคุณแม่คะ แค่ทอดไข่นะไฟยังทอดไหม้เลย
แต่งานเนี้ยลูกไม่ได้ทอดไข่นะ
ใช่ ยายบอกเขาว่าจะทำแกงมัสมั่น
ว้าว
แกงมัสมั่น เอ่อ อะไรอ่ะ
เสร็จแน่เลย
เออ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 สู้ค่ะสู้
สู้
มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปลาสามรสเมนูเด็ดจากครัวบ้านไทย
คัดครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับผมยอดเยี่ยมมากเลยครับ
แล้วเราจะได้ดูอีกทีวันไหนคะเนี่ย
ก็ประมาณอาทิตย์หน้านี่แหละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าห้องอัดนะครับขอตัดต่อหนึ่งวันละกันแล้วไงเดี๋ยวผมโทรไปบอกอีกทีละกันนะครับ
ดีใจอะค่ะดีใจที่สุดเลยอะที่เมนูของครัวบ้านไทยจะได้ก้าวไกลสู่ครัวโลกสักทีค่ะ
ครับ
ไปหาผ้าเย็นนะน้ำเย็นก็ได้ให้ป้ากันหน่อยดูก็จะตื่นเต้นกัน
อ่ะโอเคได้เลยครับพี่ อ่าคุณป้าครับเดี๋ยวเชิญพักผ่อนตรงด้านนี้ก่อนสักครู่นะครับ
ได้จ้ะ
ตามผมมาเลยครับ
บอกคุณยายจันได้แล้วครับลูกพี่คุยได้เลยครับ
เฮ้ยเอามาดิ สวัสดีครับ ครับผมคุณยายจันใช่ไหมครับ ครับผมหัวหน้าบอกผมแล้วครับ อะไรนะครับ หลานสาวคุณยายเหรอครับ ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับได้ครับ ตกลงเป็นวันอาทิตย์นี้เลยนะกันนะครับ ครับผม confirm เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันครับผมสวัสดีครับครับ เฮ้ย ครับไม่ใช่วันอาทิตย์นะคุณยายจันทร์ วันอาทิตย์วันอาทิตย์
ที่จริงนะไอ้การทำแกงมัสมั่นเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกลูกหลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้วน่ะ
ก็มีอันนี้แน่นอนต้องมีอกไก่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ตะไคร้
ตะไคร้
ข่า
อ่า
แล้วอันนู้นนะคะ
พริกไทย
พริกไทยโอ้ แล้วอันเนี้ยค่ะ
อันนี้ก็อบเชย
อบ
อบเชยแล้วอันเล็กๆเนี่ยนะอันเล็กๆนี่คือการพลู
การพลู
อ่าการพลูเนี่ยเราต้องใส่ด้วยของพวกนี้มันจะเป็นเครื่องเทศทั้งหมดเลย ขาดไม่ได้
ค่ะ
มันจะทำให้แกงหอม
โอ้โหนี่คุณยายจำสูตรได้ขึ้นใจเป๊ะเลยนะครับ
อ้าวแน่นอนล่ะสูตรเนี้ยนะมันเป็นสูตรดั้งเดิมสมัยปู่ย่าตาทวดแม่ของยายก็สอนยายมาอีกทีนึง
โอ้โหแบบนี้เขาเรียกว่ามรดกตกทอดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานใช่ไหมครับ
ใช่ นอกจากนี้แล้วนะที่ขาดไม่ได้นะมันก็จะต้องมีพริกแห้งนะกระเทียม หอมแดง ถั่วลิสง น้ำมะขามเปียก แล้วก็ยังมี
โอ้ยคุณยายพอเถอะครับผมจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับเนาะพี่ฟ้า
โ
เอ้า นี่จะมาให้กำลังใจฉันหรือจะมาใส่โค้ดนะ ยิ่งยาก
ก็มันเยอะจริงๆนี่ เอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมว่าผมรอชิมดีกว่าครับ
อืมมันดี
เยอะคุณยายอ่ะ
อืมไม่เยอะหรอกนะเดี๋ยวก็จำได้หมดนะ
นี่ไม่รู้วิธีทำ โอ้ยฟ้าขอลองชิมก่อนนะคะ
อืม
น่าอร่อยเชียว อืม
เออ
อืม
อร่อย
เออผมขอชิมบ้างนะพี่ฟ้า
อ่ะเอาดิ
จะเป็นยังไงนะ
เป็นไง
โอ้โหย
อ๋อ
นี่มันมัสมั่นปักใต้เหรอพี่ทำไมมันเผ็ดแล้วก็เค็มอีกแล้วน้ำทะเลอย่างเงี้ย
เค็มเหรอ
อ๋อ
ยายบอกให้หนูใส่น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะ ไม่ได้ใช้ตามสูตรหรอกเหรอเนี่ยไหนยายชิมสิ
หนู หนูใส่แล้วนะ โอ้ยเอา เอาคุณยายค่ะ
เมฆเอาน้ำเปล่าให้ยายกินหน่อยสิ <coughs> โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งเค็ม <coughs> นี่ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วเหรอ
ใส่แล้วจริงๆค่ะ
แน่ใจนะ อ่ะแล้วนี่มันอะไร
โอ้
อืม
ยก็หนูงงอ่ะเครื่องมันเยอะอ่ะ เฮ้ยแล้วทำไมคุณยายไม่บอกรายการทีวีเขาคะแบบเอาแกงจืดไข่ดาวไข่เจียวอะไรเงี้ย
ทำอาหารง่ายๆแบบนั้นออกรายการทีวีน่ะแล้วใครเขาจะดู
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับผมว่าในรายการทีวีเขาอาจจะไม่ชิมก็ได้เขาอาจจะตกแต่งชามให้ดูสวยงามให้ดูน่ากินแทนนะพี่
อืม ไม่ได้ไอ้อย่างนั้นน่ะมันหลอกลวงกัน จะทำรายการอาหารออกมาทั้งทีมันก็จะต้องทำให้มันดูดีอย่าลูบหน้าปะจมูกถ้าเกิดคนดูเนี่ยเขาเอาไปทำตามอย่างเราแล้วก็กินไม่ได้นะมันบาปนะ
อืม
โอ้คุณยายคะถ้าจะยุ่งยากขนาดเนี้ยฟ้าไม่ทำแล้วนะทุกคนก็รู้นี่คะว่าฟ้าไม่เก่งทำอาหารเลยอะ ถ้าจะให้เนียนนะนะให้ตาเมฆทำแล้วกันโอ้ยเอา
อุ๊ย
อ้าว
เอ้าพี่ฟ้าทำไมทำอย่างนี้วะ
โอ้ ไปแล้วจ้ะ
ใครจะทำนะครับผมก็ทำไม่เป็น
เอาไง อืม